มื้อนี้ได้หมูทอดจ้ำแจ่วเด้อพี่น้อง หมูทอดเหลืองๆ หอมๆ เป็นตาแซ่บแท้ หมูทอดเหลืองๆ กับแจ่วพี่น้อง อันนี้แจ่วกินกับหมูทอดเด้อ มาเด้อ บัดนี้กินข้าวนำกันพี่น้อง บ่มีหยังหลายดอก ทอดหมู ทอดหมูเหลืองๆ นี่ก็จ้ำแจ่วพี่น้อง <laughs> ถ้วยแจ่วกับจะมันหนาขนาด นี่ข้าวเหนียวเป็นกองเลย <laughs> มาเนี่ย ทอดหมูจะเฮ็ดเป็นแจ่วพี่น้อง แจ่วใส่ดีเด้อนี่ นี่ แจ่วขมๆ นี่ โอ้ แจ่วดี ครับ พี่น้อง หมูสามชั้นพี่น้องเอ้ย ครับ เอามาเนี่ยคำนี้แซ่บๆ เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อ แซ่บ แซ่บคักอีหลี